แบรนด์กงสีทีบาร์นะคะ เราเป็นแบรนด์ชามาจากทางใต้เลยนะคะ แบรนด์ชาของเรานะคะ จุดเด่นคือเราเป็นชาใต้ แล้วก็มีเมนูกาแฟโบราณนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากให้ลูกค้าได้มาลองกัน จุดเด่นของแบรนด์เรานะคะ เราชูโรงด้วยตัวชาใต้ที่เป็นชาเข้มที่เรานำมาผสมในสูตรของเราเอง อยากให้ลูกค้าได้ลองทานกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเมนูขนมหวานพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ ซึ่งเรานำมาดัดแปลงให้เป็นเมนูเครื่องดื่มคือเมนูหวานเย็นโบราณ เรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งว่าขนมหวานโอเอ๋วอะค่ะ ตอนนี้ในประเทศไทยนะคะ เรามีทั้งหมด 110 สาขาแล้วค่ะ รายละเอียดแฟรนไชส์ของทางเรานะคะ ราคาแพ็กเกจอยู่ที่ 88,800 บาทค่ะ เรามีชุดอุปกรณ์เปิดร้านให้ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็บริการดีไซน์ออกแบบร้านให้ฟรี เราเน้นดีไซน์การออกแบบให้มีลักษณะโดดเด่น ดังนั้นลูกค้าลองสอบถามเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาพูดคุยกับทางเราได้นะคะ